สะพานที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันถือเป็นหนึ่งในสุดยอดของการก่อสร้างทางวิศวกรรม ตั้งอยู่ใกล้เมืองมักเดเบิร์กของประเทศเยอรมนี ที่มีการยกระดับคลองให้กลายเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเอลเบ ซึ่งสะพานยกระดับแห่งนี้มีความยาวรวมอยู่ที่ประมาณ 918 เมตร มีความกว้างอยู่ที่ 43 เมตร และยกสูงขึ้นจากส่วนของแม่น้ำประมาณ 6.25 เมตร ส่วนในน้ำที่สะพานจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 4.25 เมตร โดยลักษณะของสะพานเช่นนี้ ส่วนมากจะเรียกกันว่าสะพานคลอง มันคือสะพานที่สร้างขึ้นมาเป็นรูปตัวยู ซึ่งจะบรรจุน้ำใส่เข้ามาผ่านประตูน้ำในคลองทั้งสองด้าน เพื่อให้ระดับน้ำมีความสูงที่เท่ากัน จนเรือสามารถที่จะแล่นได้ ที่จริงแล้วสะพานนี้มีโครงการสร้างตั้งแต่ในปี 1938 แต่ต้องมาหยุดเพราะพิษสงครามโลกครั้งที่ 2 และปัญหาการแตกแยกของเยอรมันครับ หลังจากนั้นก็ได้มาดำเนินการสร้างกันอีกครั้ง และแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช 2003 โดยโครงสร้างของสะพานจะทำมาจากเหล็กและก็คอนกรีตที่มีการเสริมแรง ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดสำหรับเรือขนาดใหญ่และการจราจรทางน้ำที่คึกคัก โดยได้รับการออกแบบให้มีความมั่นคงต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำและยังทนต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกด้วยครับ และนอกจากที่มันจะช่วยประหยัดเวลาในการเดินเรือแล้ว มันยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเท้าบริเวณด้านข้างของสะพาน เพื่อชมวิวที่สวยงาม และได้มองเรือที่แล่นผ่านไปผ่านมาได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ